สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกแล้วครับใน JACKLEKK Channel นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของคลิป ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่ผ่านมาเหมือนเดิมครับหลังจากที่ให้ดูฟอร์มของเทรนต์ให้ดูฟอร์มของแอนดรูว์โรเบอร์สันให้ดูฟอร์มของอลิสันเบเกอร์กันไปแล้ว วันนี้ครับเป็นภาพรวมของฤดูกาลที่ผ่านมากับผลงานการทำประตูของนักเตะในกองกลางลิเวอร์พูลกันหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวไล่ไปเลยนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องราวของกองกลางลิเวอร์พูลที่ทำประตูได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูพร้อมๆกันว่า ในฤดูกาลที่ผ่านมานักเตะกองกลางของลิเวอร์พูลมีคนไหนทำประตูให้กับทีมได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูฝากด้วยนะครับ ใครดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JACKLEKK ด้วยนะจ๊ะอ่ะไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ แกมโบ
ฟิมิโนเข้ามาเตียโก้ยิงแกงลูกนี้ 2-0 ครับโอ้โห ว่าบทจะได้ก็ได้นะครับ
โอ้ นาที 90 พอดิบพอดีเป๊ะเลยครับ ฟิมิโน่ไปไล่กดดันแล้วมาเน่ลุมช่วยคนนะครับก็แย่งบอลมาจากวอลเกอร์ปีเตอร์สได้นะครับแล้วฟิมิโน่ฝากต่อให้กับ ทางเจียโก้ครับเห็นช่องตรงนั้นพอดีครับมุมขวามือของตัวเองโหและยิงได้เนียนมากๆเลยครับ บอลพุ่งลงพื้นเข้าไปเลย
อเล็กซานเดอร์อาโนครับหยอดมาลูกนี้มาเน่จับบอลได้แล้วหาเหลี่ยมพลิกไหลมาโล่งๆดึงยังไม่ยิงสุดท้ายซัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหมินามิโนะเริ่มต้นได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ เริ่มมาแค่2 นาทีเศษครับ Liverpool ขึ้นนำพาเลสไปแล้วครับ1-0จากมินามิโนะ
จังหวะเหมือนจะ หาโอกาสยิงจังหวะแรกนี่ครับหลอกจังหวะหนึ่งแล้วมา จังหวะปั๊มแล้วมีโชคเล็กๆครับบอลปั๊มกับนาธาเนียลคาย เนี่ยครับแล้วกระเด้งมาไม่หนีตัวเท่าไหร่ครับยิงผ่านเคฮิวเข้าไปแล้วก็ผ่านมือกวยต้าเข้าไปด้วย เป็นประตูที่สำคัญจริงๆครับ ของมินามิโนะในการที่จะพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้เห็นครับ
อเล็กซานเดอร์อาร์โน รอ ฟิมิโน เชื่อมกับจะเล่นขึ้นมาเอาฟิมิโนออกมาที่โอ้โห โอ้ไวนาดุมครับ 3-0 โอ้โห
ฟิมิโน่ใจกว้างสุดๆไปเลยนะครับไวนาดุมนี่วิ่งมาขอบคุณเลยครับกรุงลอนดอน2 หนนี่ ทำท่าจะได้3 แต้มทั้ง2 หนเลย
สองสำรอง ชิงกันนะครับเนี่ยครับ ก่อนที่จะจบโดย ไวนาดุม
เป็นประตูที่2ใน premier league ฤดูกาลนี้ของไวนาดุมนะครับสวยมากนะครับการ ทำชิงลูกนี้ครับ 1-2
ถ้าโนยิงไม่ติดบล็อกอีกครับ อาจจะแตะอ้อมยังได้อยู่ครับ พิซาโดกระชากถึงเส้นหลังแล้วหยอดกลับมาตรงนี้ครับยังดักไว้ได้แล้ววางเท้ายิงตรงนี้เอา 1-0 เลยครับโอ้โหเอาจนได้ครับเคอร์ติสโจน ขึ้นนำแล้วครับ Liverpool
โอ้แล้วมาเร็วในช่วงต้นครึ่งหลังด้วยนะครับนาที 48 นั่นเองครับ
ต้องดูจังหวะที่บอลไปถึงสุดเส้นก่อนนะครับอาจจะมีประเด็นนิดหนึ่งครับ
เนี่ยครับเทรนต์นะเป็นคนลากหนีนะซีเว่นแล้วออกไปแล้วครับโอ้โหบอลหลุดออกหลังไปทั้งใบแล้วครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยไม่ได้ให้สัญญาณนะครับโอ้โหตรงนี้นี่น่าจะออกไปแบบ เต็มใบชัดเจนครับ
สไลด์ไว้ได้ก่อนครับคุยาเต้ อ้าวหันมาแล้วจังหวะนี้คุยาเต้ยังมงไว้ได้โรเบร์ตสันมงต่อมินามิโนะจับบอลลงแล้วจะดีดต่อต้องคืนกลับมาก่อนแล้วเบิ้ลมาจังหวะนี้โล่งๆอเล็กซานเดอร์โนจับบอลจังหวะแรกไม่ได้เปรียบแถว2มีลองยิงเรียวโอ้โหเรียบร้อยครับ จับบอลจังหวะแรกของเทรนต์เลสเตอร์โนอาจจะเข้าซ้ายข้างไม่ถนัดแต่คืนย้อนหลังกลับมาให้เฮนเดอร์สันยิงหายเลยครับ 4-0
กันในขณะที่พาเลทมีโอกาสแต่ว่ามันไม่ได้จบครับเนี่ยครับคือ จับจังหวะแรกแล้วบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่คืนกลับมาแล้วเฮนเดอร์สันโอ้โห ไม่จับเลยครับ วางเท้าแปรแบบ นี่ครับหนีมือกวยต้าเข้าไป ประตูแรกครับของกัปตันทีมครับจอร์แดน เฮนเดอร์สันในฤดูกาลนี้ครับในเกมลีก ดูครับยิงผ่าน ผู้เล่นของพาเลทแล้วก็กวยต้าก็หมดสิทธิ์ครับ
ชอยมาเฮนเดอร์สันได้แล้วครับดูว่าน้ำหนักไวดุม ดูว่าเลาะขอซัดเองโอ้โห 2-0 โอ้โหนานๆจะยิงได้สวยแล้วครับ
สโมสรในฤดูกาลนี้ได้นะครับ เป็นบอลยาวจากเฮนเดอร์สันอีกครั้งนึงนะครับที่กลายเป็นแอสซิสต์ไปเลยนะครับแล้วโอ้โหดูการปั่นของจีนี่ไวนาดุมครับหมดสิทธิ์รับเลยนะครับปาตริซิโอ ใส่โป้งครับอ้อมตัวของโคดี้อย่างหมดจด
ขอขอบคุณ
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life.
ขอขอบคุณแกมโบแบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทยแต่คุณภาพระดับโลกโดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆอันเป็นเอกลักษณ์ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบโดดเด่นเรื่องความนุ่มเบาทนทานสวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัวโดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบแค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th